เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนวิธีการ AFK ใน The Forge 24 ชั่วโมง ข้ามวันข้ามคืนไปเลยทำไงไปดูโอเคผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับวิธีการ AFK เนี่ยมันจะมี 2 แบบหลักๆ ก็คือการ AFK ฟาร์มแร่แล้วก็การ AFK ฟาร์ม XP เงินและรูนนั่นเอง ซึ่งมาเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการ AFK ฟาร์มแร่ก่อนนะครับซึ่งวิธีการ AFK ฟาร์มแร่เนี่ยเราต้องใช้ Pickaxe Metal ขึ้นไปนะครับผมย้ำว่า Metal ขึ้นไปนะก็คือเจ้าตัว Pickaxe 67,000 ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Light Type หรือว่า Arcane Magma อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูจุดฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมตามผมมาเลยโอเคผมนี่ก็จะเป็นจุดฟาร์ม AFK นะครับผมนี่ที่ทุกคนโอ้โหหลายคนเขาฟาร์มมาอยู่นะเนี่ยเราแนะนำนะครับโดดไปยืนตรงนี้เราก็กดตีค้างไว้เลยครับผมแค่นี้นะครับง่ายมากๆโอเคครับผมประมาณนี้และไปต่อวิธีที่2โอเคสำหรับวิธีที่2เนี่ยก็คือการ AFK ฟาร์มมอนนะครับอันนี้เราสามารถเปิดได้ข้ามคืนไปเลยนะเข้ามาข้ามคืนได้เลยนะแต่ว่า AFK ฟาร์มแร่เนี่ยเราอาจจะต้องเช็คทุก1ชั่วโมง2ชั่วโมงเพราะว่าแร่มันมีการเต็มนั่นเองโอเคไปครับให้เดินทางต่อมาทางนี้ครับนี่เดินเข้ามาครับตรงนี้จะมีช่องตรงนี้นี่ผมนี่ยืนตรงนี้ครับแล้วเราก็กดตีค้างไว้เลยครับแล้วอันเนี้ยเราสามารถ AFK ข้ามวันข้ามคืนได้เลยนะเดี๋ยวพักไอตัว skeleton พวกเนี้ยมันจะเดินสุ่มเดินมาเจอเราเองครับผมประมาณนั้น และนอกจากนี้ผมยังสอนวิธีการ AFK เข้ามาก็คือ24ชั่วโมงแบบไม่เด้งไม่หลุดแน่นอน ซึ่งมันจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสามารถไปดูได้ในคลิปเต็มมุมซ้ายล่างเลยครับไว้เจอกัน